มาใครอยากได้แผนรูปแบบนี้นะฮะทำง่ายๆไปดูกันเลยครับ ไปกดที่ Extra นะครับ เลือกคำว่า User Information นะฮะ แล้วไปที่ Dream Team เลือก Base Team ครับ ไปเลือก South America นะครับ อาจจะมี National อยู่นะครับ ทีมชาตินะครับ เลือกไป แล้วก็บราซิลนะครับ ปึ๊บ เรียบร้อยครับ กดที่หน้าโค้ชหนึ่งครั้งครับ เลือกคำว่า Change Formation นะ แล้วก็กด Default หนึ่งที เท่านี้ครับเราก็จะได้แผน สี่ สอง หนึ่ง สาม ในรูปแบบที่ต่างออกไปนะครับ ไปต่อสวย คิมิกไม่ล้ำ โค้งโค้งมา เออร์ลิงฮาแลนด์โอ้โห ยิงเหมือนชีวิตจริงอ่ะ เหมือนลูกที่เคยทำได้ครับนี่ฮะลูกอย่างนี้ครับ กระโดดแล้วจันด้วยข้างเท้าด้านนอกนี่แหละ โอ้โห วินเดอร์บอยปั่นโค้งๆเรียบร้อยหนึ่งศูนย์มาแล้ว เออปั่นโค้งๆเข้าไปเลยครับหนึ่งศูนย์ครับ ไปแล้วครับเปดีทะลุถึงด้วยแล้วเปดีแย่งมาตรงนี้เปิดโค้งๆฮาแลนด์เรียบร้อยสองศูนย์นี่ท่าใหม่เฮ้ยนี่ครับเปดีเบียดมาได้ครับแล้วยกข้ามมาตรงนี้ถึงก่อนครับเออร์ลิงฮาแลนด์ดีมาเรียโค้งๆตรงนี้ฮาแลนด์โอ้โหออกหลังต่อหนึ่งสองเบิ้ลไหมครับไปดิแทงแล้วไม่ล้ำครับเออร์ลิงฮาแลนด์เรียบร้อยครับโอ้โหสามศูนย์ทะลุมาครับแล้วแปด้วยซ้ายเข้าไปเลยครับฮาแลนด์เควินเดอร์บอยปั่นโค้งโค้งก็ติดเซฟครับอะไรอีกทีหนึ่งไปดิเดียบี้แทงช่องนี้อ่าเล่นโอ้โหติดเซฟไปทีแล้วดีมาเรียลองปั่นโค้งๆรับได้ครับติดปั่นโค้งๆสวบเข้าให้ครับเดียบี้จัดไปครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับขึ้นนำก่อนรู้มาเดียบี้แล้วปั่นด้วยซ้ายเข้าไปเลยครับไปครับดีมาเรียเปิดมาตรงนี้ฮาแลนด์เรียบร้อยครับโอ้โหแม่นจัดครับดีมาเรียโอ้โหจัดไปครับจังหวะนี้ดูว่าเปิดเหมือนไม่มีอะไรครับแต่ว่าหม่งถึงพอดีครับเออร์ลิงฮาแลนด์เอาเลยครับกลับมาเสมอกันหนึ่งหนึ่งครับนี่ครับวิ่งตัดหน้าไปแต่ว่าไม่ได้แย่งบอลครับแล้วดูเทคตัวครับนาทีสุดท้ายแล้วครับเดียบี้วิ่งมาตรงนี้เดียบี้เอี้ยวตัวแล้วปั่นเลยครับเรียบร้อยครับสองหนึ่ง กลับมาแล้ว โอ้โหพลิกนำครับจากเดียบี้ครับ ไม่ล้ำครับลูกนี้ ไม่เงี้ยมีตัวห้อยอยู่คนหนึ่งครับแล้วปั่นด้วยซ้ายเข้าไปเลยครับ ลูกรักจันเอ็มเลยครับตัวนี้เดียบี้ ดูว่าจ่ายทะลุมาครับ แต่เอี้ยวเอี้ยวซ้ายครับแล้วเลือกเสาสองครับ ไม่ได้ครับยังตามเก็บดิมาเรีย ดึงก่อนวนมาตรงนี้พลิกมาสวยแล้วปั่นโค้งๆติดบอลครับแล้วซาเน่ซ้ำอีกทีเรียบร้อยครับสามหนึ่ง โอ้โหจัดไปครับ นี่โยกมาดิมาเรียยิงอัดบล็อกไปหนึ่งทีแล้วซ้ำเข้าไปครับซาเน่ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เพจ Mutis Channel ด้วยนะครับ